สวัสดีเช้าสดใสพี่น้อง มาเบิ่งควาย มาเลี้ยงควายจ้ะ <laughs> เอาควายมาล่ามตอนเช้ากับพ่อกับหลาน เห็นนะ พู้นน่ะพ่อกำลังมา บรรยากาศท่งนาพี่น้อง ว้าว สุดยอด มันกินน้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดโตพี่น้อง จะให้มันไปกินทุ่งนา อู้ ทะเลหมอกพี่น้อง พี่น้อง หมอกเลยพี่น้อง เห็นบ่ สวยบ่ เออ มันไม่ชนหรอก เห็นบ่ วันนี้มาเลี้ยงควายนะคะ เลี้ยงควาย วู้ฮู้ เดี๋ยวถ่าย
ไอ้นู่นเถียงนาเรา
อันนี้พ่อนะคะ พ่อหมีนะคะ เอ้ หล่อบ่ พ่อข่อยหล่อบ่ ไปไหนไป <laughs> รักพ่อที่สุดในโลกค่ะ มื้อนี้มาเลี้ยงควายกับพ่อ วันนี้ <laughs> ท่งนา ท่งนาพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้า อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะคะ เช้าสดใสที่อุดรธานีนะคะพี่น้อง มากับหลานชายพี่น้อง บรรยากาศสวยไหม ท่งไฮ่ไปนาพี่น้อง นี่แหละชีวิตชนบท บ้านปลายจะมาใช้ชีวิตที่นี่ค่ะ <laughs> มาเด้อ มาเด้อ มาเลี้ยงควายนำกันพี่น้อง พ่อ เอามันผูกไว้นี่บ่
ผูกไว้กับ
อันนี้ท่งนาเพิ่นจ้ะ
นาป้าหนิง
นาพวกข่อย นี่ โอ้ บรรยากาศ สุดยอด สุดยอดนะ
สุดยอด
อากาศยามเช้าพี่น้อง เบิ่งควาย
ควายกลัวหมดแล้ว
มาเลี้ยงควายกัน
พรุ่งนี้ก็ตาย
มาเลี้ยงควายกันนะคะ เลี้ยงควาย
อีกไหมน้าหมี น้าหมี
กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง ข่อยบ่มีหมู่ดอก ทุ่งไฮ่ปลายนา อันมาเบิ่งเพิ่นตอกเชือกควายเฮ็ดจั่งใด อุ้ย บรรยากาศตอนเช้าเหมือนทะเลหมอกเลยพี่น้อง
แม่คุณไม่ไว้พุ่นน่ะ มา
หมอก หมอกอ้อมเต็มไปหมด
ไม่เอาอยู่สายอะพี่
มาเล่นทุ่งไฮ่ทุ่งนานะ โอ้ หมอกสวยมากพี่น้อง หมอกสวยมาก อัน
ระวังมันชนนะ
เดี๋ยว ตาจะตอกตอนนี้เลยบ่ ตอกปลามันเลยบ่ แต่ว่ามันแล่นนำลูกมันเห็นบ่ อันควายมันออกลูกมันก็หวงลูกมันพี่น้อง มันฮักลูกมันเห็นเนาะ <laughs> ตอนเช้าสดใส
หวงลูกป่านลูกคน
เออ